พอมี
สวัสดีครับครับผม เอาเลยครับคุยได้เลยพี่ สวัสดีครับผม kobdaoteam จากช่อง KK Amulet สมจอยอันนี้ด้วย วันนี้ได้เช่าพระมานะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อกี้จ่ายตังค์ไปเกือบล้านนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามคำขอ เอฟ ซี นะครับเขาอยากได้คลิปพี่แชมป์เยอะๆนะครับนะเราไปดูว่าแต่วันนี้แบบไม่รู้แกจะซื้ออะไรมานะเดี๋ยวเราจะซื้อกันแบบผ่านตรงนี้เป็นคอนเทนต์นะแบบพูดข้ามฝั่งกันไปเลยทำทำไมเนี่ยไป
ไปด้วยกันดีกว่า
อย่าลืมอย่าลืมป้ายนี้นะอย่าลืมไม่เห็น พี่แชมป์สวัสดีครับพี่โรจน์สวัสดีครับพี่
ไม่ใช่สลับกัน
พี่แชมป์บอกว่ากูจะซื้อไหมกูไม่รู้นะมีอะไรเข้าตามพี่
นี่พี่
ตะกรุดเท่าไหร่
แยกมานี่
เฮ้ย
รู้แล้วใช่ไหมถ้าเกิดถามตะกรุดก่อนคือ
พี่ ไปกูหมดกูหมดหวังแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้เท่าไหร่ถึงห้าหมื่นเนี่ย
ถึงดิซื้อมาเกิน
เท่าไหร่
ซื้อมาห้าหมื่นห้าเนี่ย
อุ้ยมันลงเยอะเนอะ
แบบไม่มันย่อเปล่าอันนั้น
ไม่ใช่อะไรเหี้ย
มันมีร้อยนะดูดูดิ
อัด
อะไรอ่ะ
ใครจะอัดพี่ได้พี่ชาย
อันนี้ขายยากนะเพราะอันเก่าขายเขาไปเจ็ดหมื่นกว่านะ อันนี้ถ้าเป็นคนอื่นจะขายเจ็ดหมื่นห้า
เอาอีกแล้ว
แต่เป็นพี่ก็เอา เจ็ดหมื่นหก
กิ่งนี้ดีกว่าเท่าไหร่
อันนี้อย่างเจริญลาภเนี่ย
จักรพรรดิ
จักรพรรดิเกศทองคำแต่หัวมันมีตามันออก เอาแสนเท่านั้น
ลงแล้วนะ
แต่ก่อนมันแสนกว่าไง
แปดหมื่นไม่ได้เหรอ
เก้าหมื่นเก้าแล้ว
แปดหมื่นแล้วกัน
ไอ้ต่อกันดิต่อนั้นมันเสียนะเนี่ยมันเสียราคาพระ
แปดหมื่นแปดหมื่นแล้วกัน
มันได้เก้าหมื่นที่ไม่ได้ขี้เหร่จริงพี่เลขหามด้วยจริงอ่ะถ้าเป็นคนอื่นเปิดแพงกว่านี้นะแต่ว่าอยากได้คอนเทนต์ไง
เดี๋ยวให้กลับมาต่อใหม่
ไม่ต้องต่อแล้ว
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
หล่อโบราณนี่ก็แพงหนึ่งแสนบาท
เอ้ยนี่แพงไปติดกล่องเลย โอ้ยหลังแตกอะเนี่ยหกหมื่นห้าได้ไหมดูดูก่อนดูก่อนราคากูต่อคุณภาพอันเนี้ยพี่ถามทุกองอ่ะ
สามหมื่นหนึ่ง
ส่องก่อนยืนก่อนนี่มาดูเราไปต่ำไปไงขึ้นเลยของขึ้นเลยถามทุกองเลยตอนเนี้ย
อันนี้โคตรดอกบัวงานยาก
กี่พันกี่พัน
สองหมื่นห้า
อะไรตอนนั้นยังเคยขายหมื่นห้าเองโคตรดอกบัว
สวยแล้วไม่สวยไง
โอ้ยมาอย่างนี้เลย
เฮ้ยอันนั้นไม่สวยไม่เหรอ
เฮ้ยเหมือนกัน
ซื้อมาสองหมื่นเลย
หมื่นห้าทำไมเวลากูมีมันถูกจังวะต้มกูปะเนี่ย
พี่พงศ์สวัสดีครับพี่เชิญพี่พี่
พี่พงษ์มาเลย
พี่พงษ์
ช่วยลุงมา
อ่านี่ที่พี่พงศ์ดูไว้นะครับนะอันนี้หมื่นหก
โอ้ยหกพันก็พอแล้วพี่พงษ์ต่อให้
หมื่นเขาซื้อมาหมื่นห้าแล้วหกพันเลยแล้ว ไม่เห็นใจ
เรานังกันเลย
เอ้าพี่พงษ์ใจดีเนี่ยไม่แบบว่าไม่ทิ้งพี่แชมป์ด้วยนะ
หกพันไง
อ๋อนี่ทองหรืออะไรเนี่ย
สังกะสีมั้ง
อันนี้
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งซื้อมาสองหมื่นจริง
ใช้ฟันกัดดู
ทองปะเนี่ยเอาดี
ๆทองทองถ้าไม่ทองก็บอกจะได้เอาไปคืนเขา
ทองเหลือง
ๆนี่ทองกี่กรัมเนี่ย
สิบห้า
อ่า
รวมพระและพลาสติก
เม็ดเม็ดอย่างเงี้ยสักสิบสามได้ไหม
นี่ซื้อมาเกินเลยพี่ได้สิบห้าห้า
สิบสี่ได้ไหม
ซื้อมาสิบห้า
โอ้ยไม่ใช่อ่ะบางคุณเห็น
ไม่บังไม่บังไม่บังซื้อมาสิบห้าเอ้ยพี่พงษ์เอาไหนมันมีตะกรุดอะไรนะพี่
นี่ไง
เอา
ให้แชมป์
พี่พงษ์พี่พงษ์
ไม่ไม่ไม่
ผมถามเล่นถามเล่น
ไม่ ใครก็ได้ใครก็ได้ครับ
คือตอนนี้ใครก็ได้
ใครก็ได้ซื้อ
งั้นเราไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราให้
นี่นี่คู่คู่นี้ยี่สิบแล้วกันกรอบอันนี้
เอาก็เอายี่สิบอยู่แล้วอันเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมเปิดไม่ได้ตอนแรก
เก้าหมื่น
กลับอะไร
เก้าหมื่นกับเก้าหมื่น
เก้าหมื่นกับเก้าแสนหนึ่ง
ก็สองแสนพอดีอยู่แล้ว
โดนนะโดนนะ
ไม่อันนี้คือ
โอเค
ไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิกูกูหลอนเดี๋ยวก่อน
เราเราไม่เล่นทีเผยแล้วเราไม่เล่นทีเผยแล้ว
งั้นหมายแสนเก้าแล้วกัน
โอ้โหพี่ขอแสนเก้าห้าเลยนะ
เก้าแล้วกันเฮ้ยเอ้ยกูลวนได้ไงวะ
บวก บวก บวก
ปกติกูไม่เคย
บวกหมื่น
ระบบลวน
ลวนนะ
ไม่บวกหมื่นเดียวบวกหมื่นเดียวจริงๆพี่
ปกติกูไม่เคยลวนนะ
บวกอย่างละห้าพัน
นี่เอาดีๆเท่าไหร่อ่ะโอ้กูกูลวนได้ไงวะ
อันนี้เอาดี
ได้แสนเก้าห้าพี่จริงๆตัวเนี้ยเหลืออย่างละห้าพัน
งั้นอันนี้สิบเก้าห้านี่สองหมื่นแล้วกัน
นี่ก็ทุนเนี่ย
เออก็โบ๊ะโบ๊ะกันไปไงเมื่อกี้กูจ่อรั่วไปทีแล้ว
จะเหลืออะไรไปเนี่ย
เหลือดิก็เหลือคู่นี้ไง
เออ
เอาเอาให้พี่นะ
อ่า โอเค it's okay it's okay
เอ๊ะมียัง
อันนี้อันนี้ขายได้แน่นอนหกสิบสองหกสิบสามอ่ะ
อืม
ไม่เอาอ่ะ
อ่าโอเค
ยังไงก็อยู่
ได้
พี่บง
จัดไป ดีนะ
คนลมกินตับ
ดีนะวันนี้คนน้อยคนอื่นไม่อยู่อยู่กันเงียบเออถ่ายกันแบบเออ
ครับ
เงียบแล้วใช่ไหม
คุยกันแบบสองคนสามคนมอคุยกันเยอะแยะเดี๋ยววุ่นวาย
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาไม่ได้เลือกกัน
อย่างเงี้ยอะไร
ห้าพันสามพี่ซื้อมาห้าพัน
เมื่อกี้กูต่อได้ไงวะเฮียสองแสน
ตบัดสัตว์เนี่ยตบัดสัตว์เนี่ย
เอ้า เอ้า เอ้าก็รวมกันได้สองแสนไง
เรียนตบัดสัตว์เนี่ย
ผมก็งงอะไรวะเนี่ยวันนี้กูเบอร์เบอร์เนี่ยอันนี้แสนสี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อันนี้บอกแล้วซื้อ
ไม่สวยสู้ในตู้พี่ยังไม่ได้เลย
ดาราซื้อดารามา
ไอ้ดูในตู้พี่ดิสวยกว่าด้วยดูดูนี่ ต่างคนต่างเบอร์อ่ะเออ
ดูสิว่าใครจะเบอร์กว่ากัน
อันนี้แปดห้าไม่ได้เหรอ
พอแล้วพี่ ไม่เหลือแล้ว
นี่ยี่สิบแปดแล้วกัน
ซื้อมายี่สิบเก้าพี่ตอนซื้อพระอย่างกับหนังสงครามไอสัตว์ตอนขายอย่างกับหนังรัก
ตอนขาย
เย้ย
ลากกันมาสักที
ตายกันจบ
เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด
อันนี้ได้หมื่นหกพี่
ยี่สิบเอ็ดไม่ได้เหรอ
พอแล้วพี่ไม่เหลือเนี่ย ก็สรุปแล้วก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราเดี๋ยวเราต้องตัดเยอะนะ ชมกันคลิปหน้ากันสำหรับโบ๊ะบ๊ะพระเครื่องวันนี้นะส่งจอยนะทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตามด้านล่างเลยสั้นๆสั้นๆจริงๆชีวิตเนี่ยสั้นจริงๆไป